หญิงธนิจจิญญาขอเคลียร์โดนข่าวซุ่มแต่งงาน 3 ปีพ่วงตำแหน่งบุตรสาวเวียร์ หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไทยไปนานเลยทีเดียวจ้าสำหรับหญิงธนิจจิญญาธนัญชัยการหลังจากไปโด่งโด่ ดังและมีผลงานที่ประเทศญี่ปุ่นอยู่หลายปี แต่ล่าสุดมีข่าวหนึ่งเกิดขึ้นทำให้เจ้าตัวต้องออกมาแก้ข่าวด่วนๆซึ่งข่าวที่ว่านั้นบอกว่าเจ้าตัวซุ่มแต่งงานที่มาเลเซียมาแล้วถึง 3 ปี ทำให้หญิงรอไม่ได้รีบออกมาชี้แจง นอกจากนี้ในข่าวยังมีการใช้คำทำให้เข้าใจผิดว่าหญิงคือลูกสาวของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ เจ้าตัวเลยขอเคลียร์ชัดๆทีเดียว โดยหญิงได้นำภาพข่าวจากเว็บข่าวหนึ่งที่ลงข่าวว่าแต่งงาน 3 ปีไม่คิดบอกใคร ล่าสุดหญิงมีภาพซุ่มวิวาห์ที่มาเลเซียมาโพสต์ลงในอินสตาแกรมสตอรี่พร้อมกับระบุข้อความชี้แจงว่า หญิงขออนุญาตชี้แจงเรื่องข่าวนี้หน่อยนะคะ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งข่าวนี้มาให้หญิงเกือบทุกวัน วันละ2เว็บ หญิงก็คอยตามไปคอมเมนต์แก้ข่าวแล้วว่าไม่เป็นความจริงรบกวนช่วยแก้ข่าวหรือลบออกไปให้ด้วยนะคะ ซึ่งยังมีบางเว็บยังนำเสนอข่าวนี้อยู่อีกหญิงไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดค่ะ คือหญิงยังไม่ได้แต่งงานเด้อส่วนภาพงานแต่งที่เห็นเป็นภาพงานที่มาเลเซียค่ะ เป็นงานการท่องเที่ยวของมาเลเซีย ถ้าแต่งคือบอกอยู่แล้วแน่นอนและก็ไม่ได้เป็นลูกสาวพี่เวียนะคะ ตอนนั้นคือเล่นละครเป็นลูกสาวพี่เวียค่ะเมื่อนานมาแล้ว